อน วันนี้ป้าเดียจะพาไม้พุ่มอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ดอกนะคะ เพื่อนๆรู้จักไหมว่าอันนี้เขาเรียกต้นอะไร ตอนแรกป้าเดียก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เห็นใบเขาเหมือนดอกแก้ว ป้าเดียก็คิดว่าเป็นดอกแก้วอยู่นั่นแหละค่ะ ป้าเดียก็เรียกเขาดอกแก้ว ดอกแก้ว เสร็จแล้ววันนี้ค่ะป้าเดียก็เลยเดินไปดูพุ่มนี้ละค่ะ เอ๊ะ ทำไมดอกแก้วมันถึงออกดอกเป็นสีเหลือง เป็นช่อๆ ป้าเดียก็สงสัยอะค่ะ ป้าเดียก็เลยไปค้นคว้ามา อันนี้เขาเรียกดอกประยงนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ดอกประยง ป้าเดียก็เพิ่งรู้จักเหมือนกัน ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ดอกประยงมันเขาจะออกเป็นช่อๆนะคะ แต่จะมีกลิ่นหอม กลิ่นเขาจะหอมอ่อนๆนะคะ เป็นไม้พุ่มเตี้ยค่ะ ดอกเขาจะมีสีเหลืองเนี่ยค่ะ จะออกตอนช่อเขาจะออกตอนปลายๆ เห็นไหมคะ ออกเป็นกระจุกกระจุกอย่างนี้แหละ ออกเป็นช่อๆ แล้วดอกเขาก็จะบาน ดอกเล็กๆ เนี่ยค่ะ ใบเขาก็จะเป็นใบ มีใบเป็นแฉกๆ ออกมา มี5ใบ เนี่ยค่ะ ประมาณ5ใบนี่แหละ เนี่ย เห็นไหม ใบเขา ป้าเดียก็เลยคิดแต่ว่าเป็นดอกแก้ว ดอกแก้ว ตอนแรกก็ว่า เอ๊ะ ใบดอกแก้วทำไมมันเป็นแบบนี้ นี่เลย ป้าเดียก็เลยไป เซิร์ชดูค่ะว่าอันเนี้ยเขาเรียกดอกอะไร ป้าเดียก็ถึงเพิ่งถึงบางอ้อ อ๋อ อันเนี้ยเขาเรียกดอกประยงค่ะเพื่อนๆ เนาะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ ป้าเดียก็เพิ่งเคยเห็นดอกประยง แต่เขาก็มีกลิ่นหอมค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆ เนี่ยค่ะ ใครไม่เคยเห็นเนี่ยป้าเดียมาให้ดูค่ะ นี่เขาเรียกดอกประยงค่ะ ก็จะเป็นดอกไม้ไทย เป็นดอกไม้มงคลเนาะ อันเนี้ยเขาก็ปลูกเอาเคสนี่แหละ เนี่ยค่ะ เป็นต้นไม้พุ่มเตี้ยค่ะ เป็นต้นเตี้ยๆแหละ ไม่สูงมาก ก็จะเป็นพุ่มๆ ก็จะออกมานิดหน่อย เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นประยง แต่เวลาดอกเขาออกเยอะสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ออกเป็นสีเหลืองสวยเป็นช่อๆ สวยมาก แล้วกลิ่นเขาก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ไม่กลิ่นแรง กลิ่นไม่ฉุน ไม่เหมือนพวกดอกราตรีดอกแก้วค่ะ อันนี้จะกลิ่นอ่อนๆค่ะ อันนี้ป้าเดียก็เข้าใจผิดมาตั้งนานนะคะ อันนี้ก็ต้องรับผิดแหละว่าเราอะเข้าใจผิดมาตั้งนาน เราก็เรียกต้นดอกแก้ว ต้นดอกแก้วอะค่ะ ตลอดเลย นะคะ เราก็ไม่รู้เนาะ ความที่เราไม่รู้ ว่ามันไม่ใช่ดอกแก้ว มันเขาเรียกว่าดอกประยงค่ะ อันนี้ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สวยเนาะเพื่อนๆเนาะ ออกมาเป็นช่อๆ เนี่ยค่ะ แต่เราต้องตัดแต่งพุ่มให้เขาสวยๆค่ะ อันนี้เรา ก็เพิ่งปลูกเนาะเพื่อนๆ อันนี้เราเพิ่งปลูกเราก็เลยยังไม่ได้ทำเป็นพุ่มเลยเนี่ยค่ะ ใบเขาเห็นไหมคะเพื่อนๆ เขาจะแบ่งออกมาเป็นช่ออย่างนี้แหละค่ะ ประมาณ 3-4 ใบ 5 ใบแล้วแต่ ก็จะออกมาเป็นคู่ๆเป็น ใบปลีก ตรงปลาย เป็นกลีบๆ นี่เลย ป้าเดียก็เลยนำของสวยๆงามๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ เห็นคนเดียวไม่ได้ต้องมาเล่าให้เพื่อนฟังด้วย ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจป้าเดียขอบคุณมากๆเลยค่ะ